อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ
Это вот.
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
А видео где?
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปะฏิปันโนภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสะระเณนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสะระเณนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสะระเณนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ
พุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมัง
อิมัง
ภันเต
ภันเต
ภัสสกะ
ภัสสกะ
อิวรานิ
อิวรานิ
พุทธบูชา
พุทธบูชา
มหาเตชะวันโต
มหาเตชะวันโต
ธัมมบูชา
ธัมมบูชา
มหาปัญญาวันโน
มหาปัญญาวันโน
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโภควโห
มหาโภควโห
โลกนาถัง
โลกนาถัง
อภิปูชาเยติ
อภิปูชาเยติ
ภันเต
ภันเต
ภัสสการัง
ภัสสการัง
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
ภิกขุ ภิกขุ ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มะยัง ภันเต
มะยัง ภันเต
สัปปะริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งต้นเทียน
ซึ่งต้นเทียน
และปัจจุปัจจัย
และปัจจุปัจจัย
ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์
ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ซึ่งเทียน
ซึ่งเทียน
เป็นพุทธบูชา
พุทธบูชา
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ถวายเพื่อเป็นพุทธบูชา
ถวายเพื่อเป็นพุทธบูชา
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ซึ่งเทียนเข้าพรรษา
เทียนเข้าพรรษา
พร้อมทั้งปัจจัย
พร้อมทั้งปัจจัย
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อ และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ ขออนุโมทนาทานเทียนพรรษาพร้อมจตุปัจจัย ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ด้วยกันทุกองค์ทุกตนทุกคนเถิดเจ้าค่ะ
สาธุ
เฮ้ย ไปฉันข้างล่างใช่ไหม อ๋อ เมื่อกี้ไม่ได้เอาสำรับขึ้นมาถวายพร้อมกัน กล่าวคำถวาย แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าเดี๋ยวไปถวายที่โต๊ะเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคณะกรรมการนี้ก็รับพรเลย แล้วค่อยแกะ เดี๋ยวรับพรกันเลย เพราะพระท่านจะได้ลงไปรับฉันภัตตาหารที่ข้างล่าง ที่เต็นท์ ที่แม่ครัวเขาตั้งไว้ ก็ถือโอกาสนี้ให้พรไปเลย ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง
เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา